ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับ ก็ถ้าเสียงแปลกๆไปก็คือเจ็บคอนะฮะ ไม่เอ่อเจ็บคอเฉยๆนะไอบ่อยไปหน่อย <coughs> ไอบ่อยไปหน่อยนะขออภัยด้วยนะครับอ่ะ วันนี้จะมาพูดถึงทีมนะครับที่สามารถผ่าน story ได้จนถึง ด่านสุดท้ายนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มีจนถึงเออโอเคเดี๋ยวต้องใส่ตัวก่อนนะครับ เอ่อใส่ไปก่อนแล้วกันนะครับปุ๊บอ่ะนี่นะครับ ตอนนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ chapter นะครับ เรียกเป็นเรียกเป็นอะไรเดีย เรียกเป็น world แล้วกันนะครับ มีสี่โลกนะครับ ก็คือเป็นโลกของดราก้อนบอลนะครับไททันแล้วก็ Demon Slayer แล้วก็จะเป็นของนารูโตะนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ ด่านสุดท้ายเนี่ยจะเป็นด่านของนารูโตะนะครับอ่ะเราเห็นได้ว่ามันจะมีทั้งหมดหก act นะครับอ่ะแต่ละ act ก็จะยากแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่า act ที่ยากที่สุดก็คือนี่นะครับ act หกนะฮะก็คือด่านที่หกนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นด่านที่ยากที่สุดนะครับ แต่เซตวันนี้จะเป็นเซตที่สามารถผ่านได้ทุกด่านตั้งแต่ด่านแรกจนถึงด่านสุดท้ายเลยนะครับอ่ะโดยไม่จำเป็นต้องมี passive นะครับ ไม่จำเป็นต้องมี passive ก็ได้นะ แต่อันนี้ก็ เอ่อไปสุ่มมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวละครนะครับ ถ้าเราลงแล้วไม่ผ่านแสดงว่าตัวละครเราเวลน้อยเกินไปนั่นเองนะครับอ่ะก็ เป็นพี่เด้งนะครับขออภัยด้วยนะฮะอ่ะ แบบหนึ่งนะครับอ่ะนี่นะครับ อ่ะเราจะเห็นได้ว่านะครับ ตัวละครพี่เริ่มมีเยอะแล้วบ้างแล้วอ่ะตอนนี้ก็สุ่มหาโบลี่นะครับโดนไปหมื่นเพชรยังไม่ได้เลยนะครับอ่ะแตกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะก็มาดูทีมกันนะครับว่าเอ่อทีมตัวละครที่สามารถผ่าน story ด่านท้ายได้มีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะก็ เอ่อตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นสองตัวนี้เลยนะครับ key สำคัญใน story จะเป็น ดี โอ กับเออร์วินนะครับอ่ะถ้าให้เลือกในหนึ่งเอ่อสองเอ่อหนึ่งตัวหนึ่งในสองตัวนี้นะครับอ่ะก็จะเลือกเป็นเจ้าเออร์วินนะครับเออร์วินนี่ดีกว่า ดี โอ ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะเคลียร์เรื่องมอนหลุดแล้วก็ภาษีโดยรวมมันดีกว่านั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับใครที่มี mythic เป็นพวกมาดาระเรงโงคุ หรือว่าเป็นพวกออไมอะไรเงี้ยเอามาเล่นได้นะครับแต่พี่แนะนำเอ่อให้เป็นให้มีตัวเป็นสองตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าไอ้พวก mythic เนี่ยมันจะราคาแพงนะครับถ้าเสี่ยงลงก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ไม่สบายนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ key หลักอีกตัวหนึ่งเลยก็คือจะเป็นสปีดแวกอนสปีดวากอนสปีดแวกอนไม่รู้จะเรียกอะไรนะครับแล้วก็จะเป็นเจ้าโททาโร่นั่นเองนะครับแต่ก็ เอ่อต้องมีเลเวลที่สูงในระดับหนึ่งเนื่องจากว่ามันจะต้องรับ wave แรกๆให้ได้นะครับถ้า wave รับ wave แรกไม่ได้ก็จะแพ้นั่นเองนะครับใครที่ สามารถสุ่ม passive ให้มันได้ก็สุ่มได้เลยนะครับอ่ะก็แค่สี่ตัวนี้นะครับก็จะสามารถผ่าน act ท้ายๆได้แล้วนะครับสำหรับเอ่อ story นะครับอ่ะเพราะว่าเอ่อใน story เนี่ยมันจะมีตัวที่เอ่อแยกร่างอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เป็นพวกเอ่อตัวที่ตีตายแล้วก็จะแตกแยกร่างออกมาอย่างที่บอกเลยเป็นตัวโคนนะครับแล้วก็จะเป็นพวกวิ่งไวเดินช้าแต่ว่าเลือดน้อยเดินช้า <coughs> เดินช้าแต่ว่าเลือดน้อยคืออะไรวะ เดิน <laughs> ขอให้ด้วยนะครับอ่ะเดินช้าแต่ว่าเลือดเยอะกับเดินช้าเออเดินเร็วแต่ว่าเลือดน้อยเออพี่พูดอะไรเนี่ยขออภัยด้วยนะครับอ่ะก็ฉะนั้นก็ใครที่มีตัวดีๆแล้วก็เลเวลเยอะเนี่ยก็พกไปเผื่อก็ดีนะครับไม่จำเป็นต้องเอาไปแค่สี่ตัวนี้เนาะอ่ะสำหรับตัว legend นะครับตัวอะไรพอใช้ได้บ้างนะครับก็อิทาจิเลยนะครับอิทาจิพอได้อยู่นะครับแล้วก็จะเป็นพวกเอ่อโกคูแบ็คพิงแล้วก็เป็นพวกเอ่อโกคูบูนะครับแต่พี่แนะนำให้เป็นพวกเออร์วินแล้วก็เป็นพวกเอ่อดีโอมากกว่านะครับแล้วก็สี่ตัวนี้นะครับสามารถผ่านด่านสุดท้ายได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปเล่นกันแต่ว่าเอ่อมันจะยากตรงที่เราจะต้องเอ่อเหมือนขายระหว่างตัวขายระหว่างตัวนะครับก็เลยแนะนำหาไปตัวเป็นพวกเอ่อตัว slow ไปก็ด้วยก็ดีนะครับหรือว่า ใครคิดว่าเราเล่นแล้ว perfect time จริงก็ไม่ต้องเอาไปนะครับอ่ะก็ เดี๋ยวจะเอาสีตัวนี้ไปเล่นให้ดูนะครับมันจะต้องขายว่างแล้วก็ฟาร์มเงินให้เป๊ะในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเราไม่มีตัวแบกนะครับเพราะว่าเจ้าสี่ตัวนี้นะครับมีดีโอเอ้ยไม่ใช่ดีโอสิโจทาโร่เป็นตัวรับต้นเกมแล้วก็ดีโอเป็นตัวช่วยเคลียร์มอนแล้วก็จะเป็น เจ้าเออร์วินนะครับช่วยเคลียร์มอนหลุดกับพวกที่เลือดเยอะๆนั่นเองนะครับก็ถ้าใครพลาดเรื่องฟาร์มเงินก็อาจจะเล่นยากในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ท้ายเกมหรือว่า wave ท้ายๆเนี่ยเราก็จะต้องขาย Speed Wagon เพื่อที่จะทำการฟาร์มเงินนั่นเองนะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับอ่ะตอนนี้พี่เวลสามสิบเก้าแล้วนะครับยังไม่ห้าสิบเนาะอ่ะ wave แรกเนี่ยก็ข้ามไปเลยนะครับไม่ต้องสนใจอะไรมากวิธีการเล่นก็จะเหมือนเล่นด่านปกติเลยนะครับ auto skip ไปเลยนะครับก็ <coughs> เรามี <coughs> ถ้าเรามีตัวรับนี้ให้เราเลือกนะครับระหว่างใช้โจทาโร่รับต้นเกมกับดีโอแต่พี่นำให้ใช้โจทาโร่มากกว่าเพราะว่า ตัวดีโอเนี่ยมันจะต้องรอ wave สองนะครับแล้วทีเนี้ยอ่ะมันก็มันจะเหมือนรอเหมือนกันแต่ทีเนี้ยดีโอเจ้าโจทาโร่เนี่ยสำคัญในเรื่องการ เคลียร์บอสด้วยนะเพราะว่าเราจะต้องปรับโจทาโร่ให้มันตีลาดเนาะเพื่อที่จะเคลียร์บอสนะครับอ่ะก็วางตัวฟาร์มเงินไปเลยนะครับเพราะมันจะตีตีตายทันพอดีนะครับนี่อ่ะให้วางมุมนี้นะครับให้มันพยายามคุมหัวโค้งตรงนี้นะครับอ่ะถ้ามันหลุดมาก็ให้วางเป็นหัวโค้งแบบนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเรายิ่งวางหัวโค้งมันจะเล่นง่ายนั่นเองครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่อง passive เนี่ยสำคัญเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเอ่อถ้าเรามีตัวที่ตีแรงแต่ตีช้าเนี่ยมันก็จะทำให้มอนหลุดอ่ะเห็นไหมนี่ก็คือโจทาโร่พี่เวลน้อยเกินนะครับอ่ะก็ต้องดีโอช่วยเนาะตอนนี้ดีโอเวลสี่สิบเก้าแล้วก็มี passive ตีเร็วนะครับใครที่มี passive ตีเร็วเนี่ยก็จะเล่นได้เหมือนกันนะครับโอ้เสียงลงอีกแล้ว อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับก็แนะนำให้ปรับโจทาโร่เป็น strongest ไว้ก็ได้นะครับหรือว่าตีตัวที่เลือดเยอะสุดนั่นเองนะครับอ่ะก็มันจะตีตัดเลือดให้ดีโอช่วยตีเนาะแต่ว่าดีโอของเราเนี่ยรับได้อยู่แล้วนะครับสำหรับ wave แรกๆนะครับ wave หลังๆเราต้องใช้เป็นเออร์วินแบกนั่นเองนะครับก็ อ่ะเอ่อที่ใช้เออร์วินแบกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการเหมือนอัปเกรดแล้วก็ buff damage ด้วยนี่ครับอย่างนี้น่าจะ อัพทันไหมเอ่ย เมื่อกี้กดอัพไม่ติดนะฮะก็อันนี้ก็คือฟาร์มเงินพลาดนิดนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือเวลแรกเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับว่าเราอุ้ยพี่ผมฟาร์มเงินพลาดผมต้องเล่นใหม่ไหมไม่ต้องนะครับก็แก้สถานการณ์โดยการที่เช็คเลือดมอนด้วยนะครับแล้วก็นี่เห็นไหมจะมี Explosive Cone นะครับก็คือตัวระเบิดมันจะ stun มอนเราได้เนาะ อ่ะแต่ถ้าใครมี unit ที่เวลน้อยๆเนี่ยแนะนำให้ไปฟาร์มเวลมาก่อนนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะตีไม่ทันแล้วก็ damage ไม่พอนั่นเองนะครับก็อันนี้ก็อัพตัวนี้ไปเลยนะครับอ่ะแล้วก็ถ้าเงินพอก็วางตัวเงินเพิ่มไปเลยนะครับเพราะว่าเราฟาร์มช้าละ ตรงนี้นะครับ อ่ะวางตัวไปเลยมีตังก็วางตัวไปก่อนนะครับเอ่อเว็บนี้แนะนำให้ดูตัวละครนะครับว่าเอ่อเลือดเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นเลือดขนาดนี้อ่ะดีโอเราจะตีทีเดียวตายเพราะว่าดีโอเราตีร้อยนะครับสองร้อยอ่ะก็ให้วางข้างหน้าไปเลยเพราะว่าเราต้องฟาร์มเงินนะครับก็มันจะทำให้เคลียร์มอนไวนะครับเห็นไหม อ่ะนี่นะครับปึ๊บ อ่ะดีโอตัวข้างหน้าเนี่ยเอ่อยังไม่ต้องอัพอะไรเยอะนะครับให้มาอัพตัวเงินแทนเนาะอ่ะสำหรับตอนนี้เรารับรับเว็บง่ายอยู่แล้วนะครับอ่ะแล้วก็ถ้าใครไม่มีดีโอก็เอ่อ หาตัวแนะนำยากนะเพราะว่าเอ่อดีโอเนี่ยเก่งใน story มากๆอันนี้ครับก็เรียกได้ว่าเป็น meta story ไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็เล่นใน Infinity ก็ได้นะครับเพราะว่าดีโอเนี่ยถ้าอัพขั้นหลังๆมันจะตีเป็นเอ่อหยุดเวลาด้วยนะครับตีแล้วหยุดเวลาเลยนะครับไม่มีแบบต้องกด skill นะก็คือจากการโจมตีปกติของมันเนี่ยกลายเป็นเอ่อหยุดเวลาด้วยแล้วก็ตีด้วยนะครับแต่ damage hit เดียวนะครับจากที่ดูๆเหมือนจะมีฮิตเดียวเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับลืมเปิดเสียงเปิดสักหน่อยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ เปิดเอฟเฟกต์ด้วย นี่ อ่ะนี่เราจะเห็นได้ว่าตัวโคลนมาแล้วไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เอ่อจะทำให้เราเล่นเล่นยากนิดหนึ่งเพราะว่าเลือดแม่งโคตรเยอะนะครับแล้วก็ มันจะทำให้ เราจะแพ้ได้นะครับก็ อัพดีโอข้างหน้าสักขั้นก็ได้นะครับให้มันติดตัดเลือดมาเนาะ อ่าแล้วก็ให้วางเออร์วินได้แล้วนะครับเอาเออร์วิน อ่ะที่วางบนนี้เพราะว่ามันจะได้ไม่ไม่ไม่ต้องกินพื้นที่ข้างล่างนะครับมันจะทำให้เราวางพวกดีโอหรือว่าโจทาโร่ได้เพิ่มนั่นเองนะครับก็เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเริ่มเยอะแล้วก็ เอ่อตอนนี้พี่ยังฟาร์มเงินนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรเนาะมอนหลุดเนี่ยไม่เป็นไรนะครับก็จะมีเออร์วินช่วยซับเนาะ ก็วางเออร์วินไปเลยนะครับ เห็นปะอ่ะพอแตกพอมันตายแล้วเนี่ยมันจะมีตัวโคลนแยกมานะครับเออเราต้องเช็คตัวโคลนดีๆเพราะว่ามันจะยืนซ้อนกันก็อาจจะมีเป็นสองตัวในตัวเดียวก็ได้นะครับอ่ะก็เช็คดีๆเนาะ อ่ะนี่นะครับอัพดีโอไปนะครับอัพเอ้ยไม่ใช่อัพดีโอสิอัพโจทาโร่ด้วยนะครับเพราะว่าโจทาโร่ก็สำคัญอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับพยายามอัพโจทาโร่ให้ถึงขั้นที่ตี สองจุดห้า หรือว่าให้ฟาร์มตัวเงินก่อนนะครับถ้าเรายังรับไหวแบบนี้ก็ให้ฟาร์มอัพตัวเงินไปก่อนนะครับใครที่เล่นกับเพื่อนก็ให้ช่วยกันรับนะครับก็อีกคนวางเออร์วินอีกคนวางดีโอก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ในสำหรับด่านหกนะครับมันจะยากตรงตัวแบบนี้นะครับ Red Purple หรือว่าตัวหุ่นเชิดใช่ไหมน่าจะตัวหุ่นเชิดนะครับอ่ะก็เป็น Purple เลยว่า Puppet อ่ะโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีบอสบอสมันจะอัญเชิญไปตัว Red Puppet นี่มาด้วยนะครับก็เลือดโคตรเยอะนะครับ อ่ะตอนนี้พี่ฟาร์มเงินเสร็จใน wave เก้านะครับอ่าสำหรับแบบนี้พี่แนะนำให้ฟาร์มเงินให้เร็วนะครับพยายามฟาร์มก่อน wave สิบเอ็ดนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะเพราะว่าเอ่อเวลาเราขายตัวเนี่ยมันจะขายได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่เราใช้ไปนั่นเองนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับก็อัพตัวไหนได้ก็อัพเลยนะครับแล้วก็ ดี โอ ข้างหลังนะครับไอ้ข้างหน้าสิปรับเป็น strongest ไปได้เลยนะครับเพราะว่าข้างหลังเรารับ damage ได้อยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับก็ เอ่อตัวหลักๆที่เราต้องอัพก็คือเป็นเออร์วินนะครับเพราะว่าเออร์วินเนี่ย อ่าเราจะต้องอัพให้มัน buff damage ได้เนาะอ่ะ โอ้ไม่เป็นไรนะครับกดผิดนะฮะโอเค อ่ะนั่นเนี่ยอัพผิดตัวอีกโอ้มาก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนี่ชิวๆนะครับก็เห็นไหม ตัวจะยังไม่หลุดนะครับมันก็จะมาหลุดช่วงนี้แหละอ่ะเพราะว่าวางตัวผิดนะฮะแล้วก็ขายตัวผิดนั่นเองครับก็กด buff damage ไปเลยนะครับก็เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันจะมีตัวคนเริ่มมาเยอะนะครับอ่ะแท็กมาสองตัวอันนี้ wave สิบยังไม่น่ากลัวนะครับ wave ท้ายๆเลือดมันจะมาเยอะกว่านี้เห็นไหมอันนี้ สี่พันแล้ว สี่พัน แล้วนะครับก็ อัพโจทาโร่ให้หยุดเวลาได้แล้วก็กด time stop ไปเลยครับ แล้วก็ ดี โอ ข้างหลังเนี่ยอย่าเพิ่งไปอัพให้มันตีเป็น หยุดเวลาเนาะ ก็พยายามวาง ดี โอ เพิ่มไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ายังสุดท้ายเนี่ยใน wave ท้ายๆนะครับยังไงเราก็ต้องวางขาย ดี โอ อยู่แล้วนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับโดยโดยรวมเนี่ยพี่ คนอื่นอาจจะใช้โจทาโร่เป็นตัว key หลักแต่ว่าพี่ใช้ ดี โอ นะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็แล้วแต่คนเล่นนะครับแล้วแต่คนเล่นเลยแต่ในเรื่องราคาเนี่ยโจทาโร่จะถูกกว่าในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเออมันเนี่ยเห็นไหมจะเห็นได้ว่าราคานะครับมันจะต่างกันไม่กี่บาทนะครับแต่ว่าโจทาโร่เนี่ยมันหยุดเวลาให้แล้วแล้วก็ cooldown เร็วแล้วก็วงกว้างมาด้วยนั่นเองนะครับอ่ะโอเคส่วน ดี โอ เนี่ยมันจะต้องอัพขั้นที่ สามพัน ถึงจะหยุดเวลาได้เห็นไหมแล้วก็ตีช้าด้วยนั่นเองครับ โอเคประมาณนี้นะครับก็อัพโจทาโร่ไปเลยนะครับปึ๊บอ่ะอัพประมาณนี้แล้วก็ปรับตีรัดไปก็ได้นะครับให้มันเผื่อมีบอสมาเราจะให้มันตีบอสไปนั่นเองนะครับ อ่ะที่สำคัญคือเออร์วินนะครับเออร์วินจะต้องตันทั้งสองตัวให้ได้นะเพราะว่า เลือดบอส wave ท้ายเนี่ยโคตรเยอะนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องโหมด hard เนี่ยยังไงก็ต้องใช้ตัว mythic นะครับเพราะถ้าใช้ legend มันจะยากเกินนะครับอ่ะก็เดี๋ยวถ้ายังไงจะมาสอนเรื่องลง hard ด้วยนะครับแต่ก็มันไม่มีอะไรมากนะครับแค่หาตัว mythic เก่งๆสักตัวเป็นพวกมาดาระโบลี่หรือว่าเป็นพวกเรงโงคุก็พอใช้ได้นะครับสำหรับโหมด hard นะ ก็หาตัวที่ตี เอ โอ อี ดีๆราคาไม่แพงมากนะครับแล้วก็ตีแรงนั่นเองนะครับสำหรับมาดาระข้อเสียของมันเลยก็คือตีช้านะครับก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมอัพเออร์วินเนาะ นี่นะครับแล้วก็ถ้าตัวยังไม่หลุดมาข้างหลังก็ไม่ต้อง buff damage ได้ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับไม่ตัวเวลน้อยก็แนะนำให้ย้อนกลับไปฟาร์มด่านเก่าๆก่อนนะครับให้มันได้เป็นพวกราเมงหรือว่าเป็นพวกดอกไม้ในด่านของ Demon Slayer นะครับอ่ะมันก็จะทำให้ตัวละครนั้นเนี่ยเราเนี่ยมีเลเวลเยอะขึ้นแล้วก็ลงได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับจะเห็นได้ว่ายังไม่ต้องกด buff damage เลยนะมอนก็ไม่ค่อยหลุดแล้วนะครับอ่ะก็อ่ะประมาณนี้นะครับส่วนใครที่ไม่มี passive ตีเร็วก็ดีโอ <coughs> โอ้ทรมานเหลือเกินอ่ะเอ่อใครที่ไม่มี passive ตีเร็วนะครับมันก็จะเอ่อเล่นยากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับนิดนึงแต่ว่าต่างกันไม่มากเพราะว่ามันก็นั่นแหละระดับเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นตัวละครเดียวกันเนาะอ่าเรื่องสำคัญเนี่ยไม่ใช่การตีเร็วแต่ว่าเป็นเรื่องเลเวลนั่นเองนะครับยิ่งเลเวลตัวละครเราน้อยเนี่ยมันทำให้ตัวละครเราไม่เก่งนั่นเองนะครับตอนนี้เออร์วินก็ตี เก้าจุดสอง เก้าจุดสอง นะฮะแล้วก็เลือด สามพัน เนาะ สามพันสามร้อย นะครับอันนี้ก็เรื่องเลือดเนี่ยจะเป็น สำคัญส่วนสำคัญก็คือช่วงที่เราเลือกเป็น status แรกเนาะอ่ามันก็จะมีเรื่อง status แรกของตัวละครนะครับว่า ตัวละครที่เราเลือกมาเนี่ยมันจะ status แบบไหนนะครับก็จะมีพวกเอ่อ damage แรงกว่าเวลาตีเร็วกว่าหรือว่าระยะเยอะกว่านะครับแต่ว่าพวก damage กับตีเร็วก็อาจจะลดไปถ้าเป็นระยะไกลนะครับแต่ถ้าตีเร็ว damage กับระยะก็อาจจะลดนะครับแต่ถ้า damage อ่ะเวลากับระยะก็อาจจะลดนั่นเองครับก็จะเหมือนเลือดของเออร์วินเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเราอัพเออร์วินตันแล้วอย่างนี้ก็สบายแล้วนะครับก็ นี่นะครับอัพดีโอไปได้เลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้อ่ะตอนนี้ให้เรา save เงินนะครับถ้ามันผ่านสบายอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปเอ่อรีบใช้นะเพราะว่าเราจำเป็นต้องระวังเรื่องบอสใน wave ท้ายๆนั่นเองนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ถ้าเป็นเออร์วินเราจะฆ่าเอ่อมอนได้ทั้งหมดสามตัวนั่นเองนะครับอันนี้ก็ชิวๆไปเลยนะ เพราะว่าเอ่ออันนี้เลเวลตัวละครที่มันสูงแล้วนะครับ ถ้าเป็นเวลแรกน่าจะเล่นแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเลือดน้อยนั่นเองนะครับอ่ะตัวนี้มาแล้วนะฮะตัวโคนนี่เลือด แปดพัน นะครับเราจะเห็นว่าแม่ง แปดพัน เลยนะครับก็ให้วางโจทาโร่นั่นเองนะครับโจทาโร่เนาะปึ๊บ แล้วก็ปรับตีเป็นลาดยังไงก็ได้ปรับยังไงให้ได้ให้มันตีบอสข้างหลังนะครับสำหรับโจทาโร่เนาะแล้วก็อย่าลืม buff damage นะครับมันทำให้เราเคลียร์มอนได้เร็วขึ้นเนาะ ประมาณนี้นะครับอ่าถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยอ่ะตัวโคนหลุดมาข้างหน้านะครับปล่อยไปเลยนะครับปล่อยไปเลยก็ให้โจทาโร่ตีตัวข้างแรกก่อนนะ อ่ะนี่มาแล้วนะครับอันนี้เนี่ยเป็นตัวหุ่นเชิดนะครับก็ เลือดสองหมื่นสามนะฮะอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันเลือดมันแค่นี้วะ อ่ะประมาณนี้แต่ถ้าในโหมด hard น่าจะเลือดเยอะกว่านี้ เดี๋ยวนะ นะครับ น่าจะโหมด hard นะฮะที่เลือดเยอะกว่านี้อ้าวนี่พี่ลงโหมดผิดโหมดแล้วเนี่ยตายแล้ว เนี่ยเห็นไหมอย่างนี้ไม่ต้อง buff damage เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีการเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะครับหยุดเวลาไปได้เลยนะครับ แล้วก็ อ่าตอนช่วงหยุดเวลาก็อัพดีโอไปก็ได้นะครับให้มันตีเป็นตัวหยุดเวลาเหมือนกันเนาะเห็นไหมมันหยุดซ้ำได้นะครับอ่าแต่บางตัวก็อาจจะหลุดไปนะครับอ่ะอย่างนี้ชิวๆนะครับปล่อยไปเลยนะครับก็ให้เช็คมอนหลุดพอเนาะ ประมาณนี้นะครับ save เงินไว้ก่อนนะครับแล้วก็นี่นะครับขายตัวนี้ด้วยอ่ะตอนนี้ลืมปรับให้ดีโอไอโจทาโร่มันตีลัด นะ เห็นไหมให้เราตีตัวนี้ก่อนนะครับให้ตีตัวข้างหลังนี้ก่อนเนาะ อ่ะส่วนตัวที่หลุดมาทำไงนะครับ ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปเคลียร์ท้ายๆได้เนาะให้เราเคลียร์บอสให้เสร็จก่อนนั่นเองนะครับ หยุดเวลาไปนะครับ ก็ขายดีโอตัวที่ไม่สามารถตีได้นะครับ แล้วก็เอามาวางข้างหน้าได้เลยนั่นเองปึ๊บ อ่าเราจะให้มันหยุดเวลาไปได้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าอัพแค่ตีตัดเลือดก็พอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเคลียร์ข้างหน้าอีกรอบนึงเนาะ นี่นะครับเห็นไหม อ่ะเนี่ยถ้าเราไม่เคลียร์บอสมันก็จะเรียกมอนออกมาอย่างนี้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็เลยแนะนำให้เคลียร์บอสก่อนนั่นเองนะครับอ่ะโอเคลืมกด buff เออร์วินนะครับ แค่นี้สบายแล้วนะครับ ก็เนี่ยทีนี้พอตัวละครเราไม่สามารถตีได้ก็แค่ขายนะครับ ขายตัวที่ไม่สามารถตีได้อ่ะกดหยุดรามซะก่อนก็ได้ครับ ขายไปเลยนะครับ ขายไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เอาไปวางข้างหน้านั่นเอง อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ เอาจริงแค่นี้ม้าม้าเราก็เอาอยู่แล้วนะครับอ่ะเห็นไหมเลือดแค่นี้เองนะครับ อัพดีโอให้มันตีหยุดเวลาไปก่อนก็ได้นะ นี่นะครับยื้อเวลานะฮะก็ให้เป็นเออร์วินเคลียร์นั่นเองนะครับอ่ะจะเห็นได้ว่าสีตัวนี้ easy เลยนะครับ ตรงในโหมด hard ก็ถ้าไปลงสูงอาจจะพอเล่นได้นะครับ เพราะว่าเลือดมอนมันน่าจะคูณสามแล้วก็คูณสองนะครับ นี่ไม่มั่นใจเรื่องเลือดมอนเนาะ ถ้าเราอยากให้จบเร็วก็เนี่ยวางสแปมตัวละครไปเลยก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็อัพให้มันตันสักตัวนะครับ จะได้หยุดเวลาแล้วก็ตีเร็วๆนั่นเองครับอ่าเห็น ไหม อ่าดีโอข้อดีคืออัพขั้นท้ายวงมันจะกว้างนะครับ แล้วก็ตีเร็วเอ่อตีเร็วกว่าที่อัพแค่ขั้นหยุดเวลาได้นะครับอ่าโอเค แต่ข้อเสียคือมัน damage ที่เดียวนะครับ อ่าเห็นไหมมันจะเป็นระเบิดระเบิดเนาะ อ่ามันจะแพ้เป็นพวกตัวพวกตัวโล่อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเสร็จแล้วนะแค่นี้เราก็ผ่าน แอล หกกันแล้วนั่นเองเห็นไหมอ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ ใครที่อยากเซตได้เซตไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อาจจะเป็นเซตแบบเอ่อ epic มีพอไหวไหมอะไรนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ key หลักคือการเอ่อในการลง story คือเออร์วินนะครับ ถ้าไม่มีเออร์วินเนี่ยเล่นยากนะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อก็ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ